วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ในบ้านปุณครับเจ้าบ้านว่าไงฮะ
อยู่ไรพี่ผมอยู่อีก10 วันอ่ะ
ผมอยู่ต่อยาวครับ
เหรอครับ
ครับ
ว่าไงครับพิธีกรของเรา
เจ้าของเสื้อเจ้าของเสื้อ
พังนะครับ
นะ
เสื้อเพิ่งพังเมื่อกี้เองเลยครับ
พังเลยเหรอครับ
พังเลยครับซิปนี่ครับอยู่ดีก็ซิปร่วงลงมาเฉยเลยครับ
อ๋อครับ
ซื้อมา250 บาท
ใครซื้อครับ
ปาล์มครับ
<laughs> คิดยังไงครับเจ้าของเสื้อ
ร้องไห้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเสื้อบอก
นี่คือแม่ของปุณจืสแม่กำลังรีดผ้าอยู่
ตังใครเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่การทำความสะอาดห้องนะครับครั้งสุดท้ายของเรา ของวันนี้ วันนี้จะได้ไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอาจจะได้กลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
อันนี้เหมือนโรงแรมชั้นหนึ่งฮะ
โรงแรมชั้นหนึ่งอะไร
อาจจะอยู่ชั้นสอง
มั่วแล้ว โทรศัพท์ครับไอโฟน